สิบหก สิ่งที่คุณควรทิ้งไปและจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง การเชื่อคนง่ายเกินไปไม่ได้คิดพิจารณาให้ดี สอง กลัวการเปลี่ยนแปลงทำอะไรเดิมๆซ้ำๆไม่ปรับปรุงให้ดีขึ้น สาม ยึดติดอยู่กับอดีต จมกับความผิดพลาดซ้ำๆเดิมๆไม่ก้าวต่อไปข้างหน้า สี่ เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นทำให้ตัวเองรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ห้า ไม่รักษาคำสัญญาผิดคำพูดกับทั้งตัวเองและผู้อื่น หก ยอมแพ้ล้มเลิกอะไรง่ายๆไม่อดทนไม่ต่อสู้กับสิ่งที่ทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น เจ็ด ติดมือถือเสียเวลาไปกับหน้าจอแบบไม่มีประโยชน์อะไร แปด ไม่ยอมรับความจริงหลอกตัวเองทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นแบบนั้น เก้า เอาแต่พูดพูดมากไปจนไม่รับฟังคนอื่น สิบ ไม่ยอมพัฒนาไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง สิบเอ็ด คาดหวังมากเกินไปจนไม่สามารถทำใจยอมรับความผิดหวังได้ สิบสอง อยู่กับคน toxic อยู่กับคนที่เป็นพิษคอยทำลายชีวิตและความรู้สึกของคุณ สิบสาม ด้อยค่าตัวเองมองตัวเองในแง่ร้ายคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ สิบสี่ เอาอกเอาใจคนอื่นตลอดเวลาจนทำให้ตัวเองไม่มีความสุข สิบห้า กลัวที่จะทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากคนอื่น สิบหก ไม่กล้าเผชิญหน้าไม่กล้ายอมรับความคิดความรู้สึกของตัวเอง และทั้งหมดนี้นะครับก็คือส่วนหนึ่งของสิ่งที่คุณควรทิ้งออกไปจากชีวิต ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมสิ่งที่ควรทิ้งไปไม่ควรเก็บไว้ก็แชร์ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าใครชอบก็เอาสิ่งนี้ไปใช้แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปกับคนที่คุณรักด้วย ฝากกดหัวใจกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับ บ๊ายบายครับ ผม ToeyChanin ครับ ขอบคุณที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองกันนะครับ